ราคา เจ็ดแปดร้อย zoyi ซี ที คิว เอส ไนน์ Clamp meter สำหรับงานมืออาชีพ ช่างแอร์ ช่างซ่อมรถ ช่างติดตั้งโรงงาน ช่างอุตสาหกรรม ช่างปั๊มน้ำ ต้องมีไว้ใช้กันนะครับสำหรับ clamp meter คุณภาพดีได้มาตรฐาน วัดกระแสได้สูงสุด หกร้อย แอมป์ทั้ง AC DC หน้าตาธรรมดาแต่สเปคไม่ธรรมดา เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ Channel ของเรารีวิว multimeter บ่อยมาก แต่ตัวที่เป็น clamp meter เพิ่งจะรีวิวไปได้แค่ตัวเดียวเอง ตั้งแต่เปิด Channel มาตั้งแต่ทำช่องมาเนี่ย ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทาง zoyi ผู้ผลิตเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าเจ้าใหญ่เลยเขาส่งมาให้ Channel ของเราได้รีวิวกัน Digital clamp meter นะ รู้สึกเขาจะมีสองสีด้วยนะ แต่ตัวที่ส่งมาจะเป็นสีดำ อ่ะแกะมาดูกันแล้วกัน อ่ะมาเป็นซองผ้าไนล่อน ballistic แบบนี้อย่างดีเลยนะ ใช้งานได้จริงจังสมกับเป็นงานช่าง outdoor เลยต้องใช้อย่างเงี้ย ดึงออกมาก็จะมีสาย probe ตัว temperature probe สายวัดอุณหภูมิ รองรับกระแสได้ถึง สิบ แอมป์เลยนะ มีถ่านแบตเตอรี่ สาม เอ สองก้อน มีคู่มือมาแบบนี้ ในนี้ยังไม่หมดยังมี สายคล้องมือ เพราะว่าบางครั้งเราต้องทำงานในที่สูงในที่ปีนป่าย ก็จำเป็นจะต้องมีสายคล้องมือเขาคล้องด้านล่างนี่ ขนาดเหมาะสมกระทัดรัดเหมาะมือมาก zoyi ซี ที คิว เอส ไนน์ หรืออ่านว่า แซด ที อะไรก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ท่านจะถนัดสำเนียงสำนวนภาษาแบบไหน True อาร์ เอ็ม เอส ก็เป็นไปตามสมัยนิยมละ สมัยนี้มีแต่ True อาร์ เอ็ม เอส นะแล้วก็ Auto Power Off ปิดเองอัตโนมัติได้ เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ใช้ของเขา ผมใส่แบตไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ วิธีใส่แบตก็ถอด สกรูตัวนี้ตัวเดียว อ่ะ ผมใช้ตัวนี้ใช้ของ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มี Serial Number อยู่ข้างหลังด้วย Warning มีอะไรเป็นมาตรฐาน จอเป็น แอล ซี ดี ธรรมดาเนี่ยทำให้ประหยัดไฟมากๆ ต้องการจะเปิดไฟดูก็กดปุ่มโฮเนี่ยค้างไว้จะมีรูปสัญลักษณ์เป็นดวงไฟด้วย กดค้างไว้ก็จะติดเป็น backlight ขึ้นมาแบบนี้ มองเห็นชัดในที่มืดที่แสงรบกวนอะไรก็จะมองเห็นชัดเจนขึ้นมาเลย รูปนาฬิกาเนี่ยเป็นระบบ เอ พี โอ หรือ Auto Power Off มันวัดได้ยังไงในเมื่อไม่ได้เอาสาย probe เอาอะไรไปจี้ไปจิ้มเลย มันวัดได้จากการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้า สมมุติว่าสายไฟบ้านเนี่ยมันมีสองเส้น ไม่ต้องสมมุติมันก็มีสองเส้นอยู่แล้วสายไฟบ้านบ้านเราเนี่ยนะ ต้องคล้องแค่เส้นเดียวนะ หรือว่ามีสามเส้นก็ตาม สามเส้นคือมีสาย ground ด้วย เพิ่มมาอีกเส้นหนึ่ง เนี่ยอย่างพวกนี้สายไฟบ้านพวกนี้นะฮะ มันจะมีสาม อันนี้มีมาสามเส้น เป็น ground เป็น neutral เป็น live ปกติการวัดกระแส ถ้าเราไม่มี clamp meter เราก็ต้องวัดอนุกรมกับวงจรไว้ต้องตัดสายแบบนี้เอาไว้เพื่อจะเอามิเตอร์มาต่อ เป็นอนุกรม ตั้งย่านการวัดที่กระแส แล้วก็เอาสาย probe เสียบที่ตรงช่องกระแสแบบนี้ ปลั๊กนี่ก็ไปเสียบเข้ากับไฟบ้าน แล้วก็เอาเครื่องไฟฟ้าหรือโหลด ที่ต้องการวัดการกินกระแสมาเสียบตรงนี้ แล้วเราก็ต้องวัด จับตรงนี้ อ่ะเป็นการเอามิเตอร์เนี่ยอนุกรมกับวงจร ทีนี้อย่างนี้ก็เสี่ยงแหละ วัดกระแสสูงมากก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่ามัลติมิเตอร์พวกนี้มักจะวัดได้แค่ สิบ แอมป์หรืออย่างไฮโซหน่อยก็ ยี่สิบ แอมป์แต่ถ้าใช้ clamp meter พวกนี้เขาจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เน้นการวัดกระแสโดยเฉพาะเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยสูงสุดได้ตั้ง หกร้อย แอมป์ทำไม ยี่สิบ แอมป์เยอะแล้วทำไมไม่พอ สมมติว่าแอมป์ DC หรือแอมป์ AC ก็ตามที่ใช้เนี่ยกับพวกมอเตอร์ เครื่องจักรใหญ่ๆพวกนี้ช่วงที่มันสตาร์ทที่มัน surge ขึ้นมามันกระชากไฟเข้ามาเนี่ยโอ้โหมันกินเป็นร้อยแอมป์เลยนะมันยี่สิบ แอมป์เอาไม่อยู่หรอกช่างแอร์ช่างไฟฟ้าตามบ้านของที่มันมีมอเตอร์นะเครื่องปั๊มน้ำเครื่องปั๊มลม เครื่องเชื่อมไฟฟ้า หรือช่างไฟฟ้ารถยนต์อะไรเนี้ยช่วงที่สตาร์ททีหนึ่งเนี่ย ไดสตาร์ทมันดึงกระแสจากแบตเตอรี่ กี่แอมป์เป็นร้อยแอมป์เหมือนกัน ก็ต้องใช้แบบนี้ครับเขาเลยต้องทำแบบใช้แบบนี้ออกมา แบบนี้มันก็เหมาะสำหรับวัด ตามบ้าน วัดพวกพัดลม เต็มที่ก็หม้อหุงข้าวหรือเตารีดไฟฟ้าอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเพื่อจะเป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่บอกก็ต้อง ใช้อย่างนี้รองรับถึง หกร้อย แอมป์กันเลยทีเดียวเนาะ อ่ะทีนี้ เรามาดู ZOYI QS เก้า สเปคที่เขาให้มาเนี่ยมันมี อะไรที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นจุดเด่นบ้างก็คือเนี่ยวัดกระแสก็คือเอาตัวนี้ไปคล้องเส้นเดียวต้องแยกเส้นอย่างนี้ให้ได้ในเวลาจะวัดกระแสก็เส้นไหนก็ได้ไลท์ก็ได้หรือ neutral ก็ได้แบบนี้ ตัวนี้ก็ ปล่อยให้ เครื่องไฟฟ้าทำงานไปตามปกติ แล้วเราก็วัดตั้งย่านแอมป์นี่นะ แล้วก็กด select เราต้องการวัด AC ใช่ไหมอันนี้เขาอยู่ที่ DC แล้วก็ select ตัวนี้ให้เป็น AC ซะ ที่ AC เนี่ยเขาจะวัดให้ทั้ง Hertz และก็กระแสเลย กินกระแสเท่าไหร่และความถี่เท่าไหร่ เพราะว่าบางทีเรามีการไปวัดจากพวกเครื่องกำเนิดไฟฟ้า generator ไอ้หม้อแปลงอะไรต่างๆ ก็จะดูว่าเฮิร์ตมันตรงหรือเปล่าด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันดีๆ มันก็จะพังนะ ถ้าเผื่อเฮิร์ตมันไม่ได้เนี่ย ตัวนี้ก็มี NCV เข้ามาอีก มันช่วยให้เรารู้ว่าเส้นไหนมีไฟ เส้นไหนไม่มีไฟ ถ้าต้องการวัด NCV เนี่ยต้องกด NCV ค้างไว้ ขึ้นคำว่า EF แบบนี้ กดค้างไว้ แช่ไว้ พอขึ้น EF แล้วเนี่ยท่านก็ปล่อยมือได้แล้ว ก็ไปวัด สมมติว่าผมจะวัดเส้นเส้นนี้เลยแล้วกัน มีไฟมาอย่างนี้ พอห่างออกมามันก็จะติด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 นะ ทีนี้ลองวัดไฟที่มันแรงดันไม่สูงมาก ห้าโวลต์ อันนี้มี ห้าโวลต์ ห้าโวลต์เขาก็จะติดนิดเดียวแค่นี้ เอาออกก็เงียบติดแค่สองขีด เราก็รู้ว่าตรงนี้แรงดันไม่สูงมากสำหรับสเปคของ clamp meter ตัวนี้ถ้าเวลาเราเลิกใช้ NCV แล้วเนี่ยนะฮะเราก็กดไปที่ย่านอื่นอะไรก็ได้ก็จะเปลี่ยนไปเองอย่างนี้เลย ก็จะหลุดจาก NCV ไปหรือว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเผื่อเรายังอยู่ที่ NCV เข้าไปใหม่ เราก็กดค้างไว้อีกที มันก็กลับมาที่ค่าสุดท้ายเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูสเปคของ คิว เอส เก้า นะเรียกสั้นๆแล้วกันนะ คิว เอส เก้า จะได้เข้าใจกันง่ายๆไปเร็วๆเนาะคู่มือเขาค่อนข้างจะตัวเล็กหน่อยเนาะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลย DC โวลต์ มีย่าน หก โวลต์ หกสิบ โวลต์ หกร้อย โวลต์ AC โวลต์หรือแรงดัน AC ก็มี หก โวลต์ หกสิบ โวลต์ หกร้อย โวลต์เหมือนกัน กระแส DC ก็มี หก ย่าน หกสิบ แอมป์กับ หกร้อย แอมป์ กระแส AC ก็เหมือนกันมี หกสิบ แอมป์กับ หกร้อย แอมป์ resistor วัด Resistance นะวัดค่า R เนี่ยก็มีย่าน หกร้อย โอห์ม หก กิโลโอห์ม หกสิบ กิโลโอห์ม หกร้อย กิโลโอห์ม หก เมกะโอห์ม แล้วก็ หกสิบ เมกะโอห์ม วัด capacitor ได้ด้วย วัดค่า C ได้ด้วยนะ ตั้งแต่ หก นาโนฟารัด หกสิบ นาโนฟารัด หกร้อย นาโนฟารัด หก ไมโครฟารัด หกสิบ ไมโครฟารัด หกร้อย ไมโครฟารัด แล้วก็ หก มิลลิฟารัด สูงสุดที่ หกสิบ มิลลิฟารัด เยอะมาก ความถี่มีตั้งแต่ หกสิบ เฮิรตซ์ หกร้อย เฮิรตซ์ หก กิโลเฮิรตซ์ หกสิบ กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็ สามร้อย กิโลเฮิรตซ์ โอ้ย วัดความถี่ได้สูงมากเลยนะ วัด Diode ได้ วัด continue วัดต่อเนื่องนะ ที่มี buzzer สายขาดไม่ขาดเนี่ยก็วัดได้ด้วย นะครับ Inrush current ก็วัดได้ Flashlight ก็มีมี ไฟฉายด้วยนะ มีไฟฉายด้วย มีมาให้ครบเลย น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมเท่านั้นเองสำหรับ Main Dial ก็คือ Dial หลักตัวนี้นะฮะ ก็จะมีวัด ได้ในย่านกระแส แอมป์นี่นะ แอมป์ ทีนี้เราจะวัดแอมป์กระแสของ DC หรือ AC เราก็ต้องมากด select ตัวนี้เลือกเอา นะนี่มาที่ AC แล้ว AC จะมีวัดเฮิร์ตได้ด้วย ทีนี้ต่อมาเป็นย่านวัดอุณหภูมิ องศา C องศา F เขาจะ default มาตัวโตเนี่ยเป็นองศา C ตอนนี้ในห้องบนโต๊ะที่ผมรีวิวเนี่ยก็คือ สามสิบ องศา C แปดสิบหก องศา F Temperature probe ตัวนี้ก็คือเสียบเข้าไปแล้วก็วัดที่ตัวที่เราต้องการจะรู้ค่าอุณหภูมิจริงๆเลยก็สายแดงเสียบเข้านี่ สายดำเสียบเข้านี่ วัดอุณหภูมิ อุณหภูมิหน้าหลอดนี่ ขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเห็นไหมสามสิบเจ็ด สามสิบแปดละ หน้าหลอดไฟฉายนี่นะสี่สิบกว่า สี่สิบสอง สี่สิบสาม ไปเรื่อยเลย การใช้ตรงปลายเนี่ยของ temperature probe เนี่ยไปแตะตรงส่วนที่เราต้องต้องการวัดไม่ว่าจะเป็นคอยเย็นของแอร์หรือว่าตรงคอยร้อนหรือว่าตรงอะไรก็ตามที่เราต้องการวัดหรือหม้อน้ำรถยนต์อะไรเงี้ยก็เอา ไอ้เจ้าตรงเนี้ยไปจิ้มได้เลยนะต้องการวัดอุณหภูมิที่เครื่องยนต์ที่เสื้อสูบที่อะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันแต่พวกนั้นส่วนมากเขาจะใช้ตัวยิงอินฟราเรดกันมากกว่าอ่ะต่อมาอีกโหมดหนึ่งหมุนมาอีกแก๊กหนึ่งก็จะเป็นวัด capacitor ตัวนี้ capacitor ล้วนๆเลยอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีอย่างอื่นปนเลยอ่ะผมขออนุญาตไม่ได้แกะสาย probe ของเขานะใช้สาย probe ของผมเนี่ยใช้ปลายเป็นตัวหนีบตัวคีบแบบนี้ วัด capacitor capacitor นี่ก็ไม่มีเลือกย่านตั้งต้นมาเป็นที่หน่วยนาโนฟารัดนะหน่วยต่ำสุด วัด capacitor ตัวนี้ก็เอา หนีบเข้าไป รอเวลาแป๊บหนึ่งรอให้เขา ปล่อยประจุเข้าไปในนี้วัดได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปด ไมโครฟารัดตัวนี้เขียนไว้ที่ข้างๆก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไมโครฟารัดก็ยังถือว่า โอเคใกล้เคียงนะฮะลองวัด capacitor พัดลมตัว cap start พัดลม ขนาด หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดนะครับเราลองหนีบเข้าไป บางทีอย่างที่มันไม่จำเป็นต้องหนีบเราก็ไม่ไม่ต้องใช้หนีบก็ได้นะใช้เป็นสาย probe ธรรมดาก็ได้อันนี้ต้องซื้อต่างหากนะฮะสายเส้นนี้ไม่มีมาให้ในชุดนะเส้นที่หนีบหนีบเนี่ยเขาจะเป็นตัวธรรมดาตัวแบบนี้แบบนี้นะครับอ่านี่วัดได้ หนึ่งจุดห้าสามแปด ไมโครฟารัดใกล้เคียงสุดๆแล้วสำหรับ capacitor พัดลมย่านที่เขามีสัญลักษณ์สีเหลืองด้วยแล้วก็สีขาวด้วยเนี่ยแสดงว่าเขาจะ default ไว้ให้ที่สีขาวก่อนถ้าเราบิดเข้ามาสีขาวนี่คือย่านโอห์มสูงสุดถึงหกสิบเมกะโอห์มเลย เราต้องการวัดค่า R resistor ทั้งหลายเนี่ยนะจับตัวนี้ได้เลยเนี่ย R สองตัวนี้หนึ่งส่วนแปดวัตต์ขนานกันอยู่นะ เราต้องการวัดว่าเขาได้กี่โอห์มเราก็หนีบเข้าไปเลยอย่างนี้ได้เจ็ดสิบห้าโอห์มเพราะ R สองตัวนี้เป็น R R ตัวนี้เป็น R ค่าหนึ่งร้อยห้าสิบโอห์มสองตัวมาขนานกันก็จะเหลือประมาณเจ็ดสิบห้าโอห์มวัดได้เจ็ดสิบสี่กว่าๆก็ใกล้เคียงมากอ่าทีนี้เราอยากรู้ว่าถ้ามันอนุกรมกันมันได้เท่าไหร่มันควรจะได้ใกล้ๆสามร้อยโอห์มใช่ไหม อ่ะมันได้เท่าไหร่ ได้สองร้อยเก้าสิบเจ็ดกว่าๆก็คือใกล้ๆจะสามร้อยโอห์มก็ถูกต้องนะฮะอันนี้ไอ้ตัวตรงเนี้ยมันจะมีสีส้ม มีสัญลักษณ์สีส้มด้วยเป็นรูปไดโอดกับรูป buzzer เรากด select ได้แล้วทีเนี้ยเรากด select ปุ๊บอันนี้จะเป็นการวัดค่าไดโอดจะมีรูปไดโอดเล็กๆเห็นไหมครับตรงนี้นิดเดียวเองเราหมุน dial มาอีกตัวที่โวลต์ที่โวลต์เนี่ยก็มีเลือก AC DC เหมือนกันในการกดปุ่ม select เขาจะ default มาให้ที่ DC DC เนี่ยเราวัดพวกแบตเตอรี่พวกอะไรพวกนี้ได้นะฮะเนี่ยวัดฐานหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ตัวนี้ได้ สี่จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด โวลต์ ลองวัดก้อนนี้บ้างก้อนนี้ฐานหนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์นะ ก็ได้ สามจุดแปด โวลต์ ตัวนี้ยังไม่ได้ชาร์จไว้ ก็จะวัดอะไรก็ใช้ย่าน DC อะไรที่เป็นกระแสตรงทั้งหลาย แรงดันนี่ก็จะมี สอง แบบโวลต์ AC กับ DC เดี๋ยวจะลองเสียบให้ดูนะฮะ AC เพราะว่าโอกาสที่เราจะใช้งานกับไฟบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะ ผมเสียบปลั๊กก่อนอะตอนนี้เส้นนี้มีไฟมาแล้วนะ ต้อง select ให้เป็น AC ก่อน อย่างนี้นะ พอเป็น AC แล้วเนี่ย เดี๋ยวเปิดไฟอีกที เป็น AC แล้วนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ขึ้นเลยนะ สองร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด โวลต์ True อาร์ เอ็ม เอส แล้วก็ Hertz ความถี่ก็ สี่สิบเก้าจุดเก้า ก็คือ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นแหละฮะเดี๋ยวลองดูใหม่นะว่าเขาจะตอบสนองไวแค่ไหน ความไวก็ใช้ได้นะครับสำหรับการวัด AC แล้วก็จะมีโวลต์อีกอันหนึ่งที่เขามีเขียนตัวเล็กๆว่า LowZ LowZ เนี่ย มิเตอร์ไม่ค่อยใส่มานะฟังก์ชันเนี้ย LowZ นี่คือแรงดันแฝง แรงดันเสมือน แรงดันที่เกิดจากการเหนี่ยวนำแรงดันที่เกิดจากการผิดปกติอะไรก็ตามฝรั่งเขาเรียก ghost voltage นะแรงดันผี stray voltage นะแรงดันแอบแฝงอะไรมาพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันเป็นแรงดันจริง หรือแรงดันปลอมในสิ่งที่เราวัดได้เนี่ย ก็ให้ลองตั้งมาที่ย่าน LowZ ดู ก็จะมี A ทั้ง AC ทั้ง DC เหมือนกัน ตามชื่อมันเลยฮะ ก็คือเป็นแรงดันต่ำๆแรงดันที่มันอยู่อยู่ดีๆลอยขึ้นมาเอง วัดไฟแล้วบางทีใช้ไขควงวัดไฟแล้ววัดมีไฟแดงทั้งสองขั้วอะไรเงี้ยนะ สัญญาณไฟขึ้นว่ามีไฟทั้งสองเส้น แล้วเราจะงง เราจะเบลอ เราจะเพี้ยนแล้วไม่รู้ มันจะมีแรงดันผีแรงดันแฝงมาจากไหน เขาก็เลยทำย่านตัวนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา ถ้าในการใช้งานทั่วๆไปเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ แก๊กหนึ่งมาก็ปิดแล้ว off อันนี้ก็คือต้องการประหยัดแบตเตอรี่ไม่ใช้เลยเลิกใช้งานแล้วก็ปิดไปเลยอย่างนี้ ฟังก์ชันสำคัญที่ clamp meter จะต้องมีก็คือการวัดค่า peak ค่าสูงสุดของแรงดันของกระแส เขาจะเอาปุ่มเนี้ยปุ่ม ไอ เอ็น อาร์ แล้วก็ข้างล่างเขียนว่า peak เนี่ยนะฮะ ไอ เอ็น อาร์ มาจากคำเต็มๆว่า inrush คือ inrush เนี่ยจะใช้เวลาวัดกระแสสูงสุดจับค่าที่เขา peak สูงสุดเลย วัดที่แอมป์นะ สมมุติว่าอ่าอันนี้เป็น DC นะ เวลาเราสตาร์ทรถคล้องไว้กับสายขั้วบวกหรือขั้วลบก็ได้ แล้วก็ให้คนสตาร์ทรถแล้วเราก็จะจับได้ว่าช่วงสตาร์ทเนี่ยร้อย millisec แรกเขากินกระแสเท่าไหร่ ช่วง surge หรือช่วงที่มันมีการกระชากของกระแสสูงที่สุด เป็นค่าที่จำเป็นต้องรู้ฮะ ไม่งั้นไปต่อไม่ได้เลยทำงานอื่นต่อไม่ได้เลยว่าผิดสเปคหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า DC ก็คือไปวัดกับกระแสสูงๆนะ กระแสน้อยๆ อาจจะไม่มี surge หรือว่าถ้าผมเนี่ยเอาลองไปจับกับพวกพัดลม พวกไฟบ้าน พวกอะไรพวกนี้มันจะไม่มี surge แต่ถ้าลองไปจับกับพวกปั๊มน้ำหรือพวกเครื่องมือ power tool พวกเนี้ยแรงๆ เดี๋ยวผมลองให้ดูดีกว่า ตั้งค่าแอมป์นะ แล้วนี่เราจะวัด AC เพราะเครื่องมือพวกนี้มันเป็น AC นะเนี่ยเป็น grinder grinder หรือบ้านเราเรียกลูกหมูอะไรเนี่ยนะ ก่อนอื่นเราต้องมีสาย Retest อย่างเงี้ยทำไว้เส้นหนึ่งตอนนี้ผมขออนุญาตท่านอย่าทำอย่างผมเปลือยๆอย่างนี้นะไม่ปลอดภัยเลยนี่ผม ตัดไว้แล้วก็ผมเอาตัวนี้มาคีบไปเฉยๆท่านทำอย่างนี้ไม่ได้นะท่านต้องทำเป็นสายธรรมดาแล้วก็ต้องใช้สายเส้นโตกว่านี้ด้วย เส้นเล็กแค่นี้ไม่ค่อยปลอดภัยอันนี้ผมยังทำได้ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาปลั๊กเนี่ยเอาปลั๊กของไอ้เจ้า grinder ตัวนี้นะหินเจีย Black and Decker มาเสียบดูเสียงจะดังนิดนึงนะครับตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไปแล้วนะฮะ เอาเป็น เอ ซี ก่อน อ่าเป็น เอ ซี เสร็จแล้วก็กด Inrush นะครับเป็น เอ ซี แล้วนะ ต้องวัดให้ถูกนะไม่งั้นมันไม่พังหรอกเพราะมันมันไม่ได้มีไฟอะไรเข้าไปมันใช้การเหนี่ยวนำเข้าไปเฉยๆ นะเป็น เอ ซี แล้วนะครับทีนี้ก็เอา clamp meter เนี่ยไปคีบไว้กับสายเส้นใดเส้นหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้ผมจะเปิด ตัวนี้แล้วนะ แล้วสังเกตดูที่หน้าจอ หน้าจอของ clamp meter ก็จะค้างอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด แอมป์ก็คือช่วงที่สตาร์ทช่วงที่มันกระชากกินไฟกินกระแสสูงสุดเนี่ยคือ สิบสามจุดเจ็ด แอมป์เลยนะเขาจะจับในช่วงของ หนึ่งร้อย millisec millisec ก็คือหนึ่งส่วนพันวินาทีนี่หนึ่งร้อย millisec ก็คือหนึ่งร้อยส่วนพันวินาทีหรือหนึ่งส่วนร้อยนั่นเองเดี๋ยวผมลองคำนวณดูให้นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์คูณ สิบสามจุดเจ็ด สามพันสิบสี่ วัตต์เลยนะ P เท่ากับ E คูณ I P เท่ากับ E E คือสองร้อยยี่สิบแรงดัน I คือกระแส สิบสามจุดเจ็ด เราก็วัดดูจากตรงนี้ว่าเราจะต้องใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่ทำไมเราถึงต้องใช้ปลั๊ก ยี่สิบ แอมป์เวลาใช้เครื่องมือพวกนี้ใช้ปลั๊ก สิบห้า แอมป์ไม่ได้เหรอ สิบ แอมป์ไม่ได้เหรอเพราะว่า เวลาเราไม่ได้ peak เนี่ยมันกินแค่นิดเดียวนี้กดกดค้างไว้อีกทีก็จะ reset กลับมาที่แอมป์ธรรมดาอ่ะดูว่าดูว่าเขากินเท่าไหร่นะ ถ้าไม่นับช่วง surge ช่วงกระชากเนี่ย กินประมาณ สองจุดสาม หรือ สองจุดสี่ แอมป์ก็สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ คูณเมื่อกี้นี้สัก สองจุดสี่ แอมป์ ห้าร้อยยี่สิบแปด วัตต์เท่านั้นเองมันจะกินช่วงแรกช่วงสตาร์ทเท่านั้นที่เยอะนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของ ฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันหาค่า peak บางทีเขาก็ทำเป็นปุ่มไว้ตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่หรือเราจะโฮค่าก็ได้อย่างเมื่อกี้เนี่ยเราวัดปกติ วัดปกติเนี่ย อ่าแล้วผมกดปุ่มนี้ กดปุ่มสีฟ้านี่ที่เขาเขียนว่า hold มันก็จะมีตัวอักษรคำว่า hold ขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดสามสาม แอมป์ให้แต่อาจจะไม่ peak อาจจะไม่เท่าไหร่ก็ได้นะมันก็พอเรากด hold ลงไปมันก็จะโฮค่าณตรงนั้นเลยถ้าจะวัด DC ก็เหมือนกันนะฮะก็กด select ตัวนี้เป็น DC แล้วทีนี้ก็ไป เกี่ยวกับมอเตอร์เกี่ยวกับอะไรที่เป็น DC หรือว่าขั้วแบตเตอรี่รถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ท่านเลย ก็ต้องดูย่านให้ถูกก่อน อันนี้ก็คือการวัดกระแส ทั้งกระแสปกติแล้วก็กระแส peak เนี่ยเขาเรียกว่า inrush ถ้าวัดแรงดันเนี่ยเราต้องปรับกลับมาที่โวลต์มามาเป็นโวลต์แล้วปุ่ม ไอ เอ็น อาร์ peak เนี่ย มันจะไม่ได้ไม่ได้วัด ไอ เอ็น อาร์ แล้วแต่เขาจะเรียกว่า peak พอเรากดลงไปทีหนึ่งนี้ตอนนี้อยู่ที่ DC นะ กดลงไปทีหนึ่งเขาจะขึ้นคำว่า peak hold ก็คือเก็บค่าสูงสุด จับค่าสูงสุดไว้ให้เรา ตอนนี้อยู่ที่ย่านโวลต์กด ไอ เอ็น อาร์ เขาจะขึ้นคำว่า peak hold มาให้ เราอยากจะรู้ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มันขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่ วัดไปเลย สี่จุดหนึ่งศูนย์หก อันนี้คือ peak ของ แบตเตอรี่ก้อนนี้ แต่ว่าอันนี้มันมันไม่มันจะไม่ dynamic นะ เพราะว่าค่ามันคงตัว ท่านต้องไปวัดพวกค่าที่มัน เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อย่างเช่นตอนที่เราสตาร์ทเครื่องอะไรพวกนี้สตาร์ทเครื่องยนต์จะรู้เลยละว่า แรงดันเมื่อตอนที่มันสตาร์ทเนี่ยมันถูกกระชากลงมาแล้วแบตเตอรี่เราถูกดึงไปเหลือกี่โวลต์อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้จะจะวัดค่าพวกนั้นได้ดีกว่า อ่ะอันนี้ก็จบไปสำหรับปุ่ม ไอ เอ็น อาร์ กับ Peak นะ ก็แยกกันถ้าเผื่อใช้ ย่านแอมป์ไม่ว่าจะ AC DC มันจะขึ้นเป็น inrush เสมอ ถ้าอยู่ในย่านโวลต์ อยู่ในย่านโวลต์แล้วกดตัวนี้มันจะขึ้นคำว่า peak hold เสมอไม่ว่าจะเป็น AC หรือ DC คือ clamp meter เนี่ยมันเป็น เครื่องมือที่คนจะใช้เนี่ยน่าจะมี ทักษะมีพื้นความรู้มีความเป็นช่างอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเครื่องมือหากิน มืออาชีพหน่อย ก็เลยไม่ได้มาอธิบายว่าวัด C ยังไงวัดโอห์มยังไงวัดอะไรต่ออะไรยังไงอะไรพวกนั้นนะ เพราะว่ามันมันจะเป็น สิ่งที่เขารู้กันอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดท่านที่ยังไม่รู้แต่ว่าสนใจก็ลองกลับไปดูคลิปมัลติมิเตอร์ตัวไหนก็ได้ ZOYI ZT-QS9 เนี่ยนะ มันไม่ใช่ clamp meter ที่ระดับ high-end นะ แต่เป็นระดับที่ ใช้งานจริงจังได้ครบถ้วนได้เต็มรูปแบบเต็มประสิทธิภาพ หน้าจออะไรก็จะไม่เน้นหรูหราเน้นอะไรนะครับ ปุ่มก็จะไม่มีปุ่มเป็น touch เป็นสัมผัสอะไรก็ใช้เป็นอย่างเงี้ย เน้นทนทานถึกบึกบึนมากกว่า action ของการกดการบีบอะไรพวกนี้ก็ไม่แข็งไม่ได้อ่อนอ่อนไปก็ไม่ได้นะครับตรงเนี้ยแข็งไปก็ไม่ไหวมันมันล้านะ ขนาดรูปทรงเนี่ยมันจะอยู่ในมือเดียว แบบนี้กระชับใช้งานง่ายปกติถ้าช่างเขาใช้งานในโหมดการวัดกระแสทั่วๆไปเขาก็จะไม่เสียบสาย probe ไว้หรอกฮะใช้อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่สายคล้องมือเอาไว้สำหรับเผื่อต้องจะหล่นอะไรได้จะได้ไม่ไม่เสียหายเนาะตัวต้องไม่อ้วนเกินไปนะฮะต้องจับถนัดอยู่ในสรีระที่ Control ได้ทั้งมือซ้ายมือขวานี่นะครับ ถ้ามือขวาแล้วก็ ใช้ตัวนี้หรือใช้นิ้วชี้นี่ก็ได้ ที่ผมยังข้องใจคือเขาบอกว่าไอ้ เอ พี โอ Auto Power Off สิบห้า นาทีเนี่ยนะ สิบห้า นาทีเปิดทิ้งไว้เขาจะตัดเอง คู่มือเขาบอกว่าปิดได้โดยการกดปุ่มนี้ค้างไว้ แล้วก็เปิด แล้วมันจะมีเสียงบีบห้าครั้ง แล้วรูปนาฬิกานี่มันก็จะหายไป แต่ผมลองดูแล้วไม่เห็นมันมันได้เลยนะ อันนี้ผมยังยังไม่รู้ได้เปล่า แต่ว่ามันนี้ไม่เดือดร้อนอะไรนะ เพราะ สิบห้า นาที ถ้ามันดับไปเราก็แค่ปิดเปิดใหม่ ตรงนี้เอง ขยับนิดเดียว ขยับย่านไปย่านไหนก็ได้นิดเดียวมันก็เปิดขึ้นมาให้เราแล้ว ก็นับว่าเป็นเครื่องมือ ราคาไม่แพง ใช้งานได้ถึงระดับ professional เลย คอมเมนต์นิดนึงแล้วกันสำหรับ ZOYI ซี ที คิว เอส ไนน์ เนี่ย ก็คือเรื่องของการเปิดไฟ backlight มันจะต้องติดไอ้ไฟส่อง แอล อี ดี ตรงนี้มาให้ด้วย จริงๆมันก็ไม่ได้เปลืองอะไร แต่ผมก็ไม่อยากให้มันติดพร้อมกันนั้นน่าจะทำเป็น สองจังหวะไปทำอะไรบังคับให้มันเปิดเฉพาะดวงนี้ได้ เปิดเฉพาะ ดวงหน้าจอนี้ได้อะไรข้อที่สองคือตรงนี้เวลาเรารีบๆดูไม่ค่อยทันนะ แต่ว่าอันนี้แก้ไม่ยากก็ใช้สติกเกอร์สีส้มสีเหลืองสีอะไรที่มันสดใสนะ ลูกตัดเป็นลูกศรเล็กๆแปะตรงนี้ไว้หน่อย liquid paper ที่เขาใช้ลบคำผิดนะ สีขาวๆอ่ะหยอดลงไปในรูตรงนี้มันจะดูชัดขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยล่ะ ราคาที่เห็นในแอปอย่าง Shopee อะไรพวกนี้นะ จาก Official Store เนี่ยก็มี เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ บางช่วงก็ แปดร้อย กว่าบาท ถือว่าเป็นเครื่องมือช่างที่ราคาถูก ใช้งานได้คุ้มค่า ไม่ว่าท่านจะมีทำงานกิจการเป็นฟาร์ม เป็นโซลาร์เซลล์ใช้งานโซลาร์เซลล์ซ่อมรถยนต์ เป็นอู่ เป็นช่างซ่อมแอร์ เป็น ช่างติดตั้งอุปกรณ์ในโรงงาน ติดตั้งปั๊มน้ำ ติดตั้งเครื่องจักรอะไรก็ตามแต่ตัวนี้ จำเป็นต้องมีทั้งนั้นเลยนะฮะ หรือว่า ใช้ ในบ้านใช้กับงาน electronics household ทั่วๆไป วัดสายขาดในวัดแรงดันวัดขั้วหลอดไฟอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลย ตัวนี้ก็คงจะจบไว้เท่านี้ คลิปหน้าจะมีเครื่องมือตัวไหนมานำเสนออีกก็คอยชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ